สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับปลาราดซอสสับปะรดนะคะทุกคนนำพริกกระเทียมนะคะไปผัดให้หอมนะคะใส่น้ำมันนิดเดียวพอค่ะแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็น้ำ กระเทียมดองนิดนึงค่ะทุกคนแล้วผัดนะคะผัดไปเรื่อยๆนะคะตามด้วยปรุงด้วยน้ำปลานะคะใส่น้ำปลาพอประมาณเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะใส่เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะทุกคนค่ะน้ำมะขามเปียกเราใส่ลงไปเพื่อให้มันเปรี้ยวออกมานิดนึงเนาะเพราะว่าด้วยความที่สับปะรดมันจะแบบ ไม่ได้เปรี้ยวแหลมเหมือนมะนาวนะคะมันจะแบบมีความหวานของสับปะรดด้วยเราเลยปรุงรสความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะผัดให้เข้ากันนะคะทุกคนค่ะร้อยมันข้นนิดนึง นะคะพอมันข้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ สับปะรดลงไปค่ะ เริ่มเดือดได้ที่แล้วค่ะทุกคนค่ะ นะคะเดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราใส่สับปะรดลงไปเลยใส่สับปะรดแล้วจะมีกระเทียมดองใส่ลงไปด้วยนะคะเพื่อให้มีความอร่อยมากขึ้นบ้านไหนชอบแบบนี้ลองทำกันได้เลยนะคะ แล้วก็ผัดลงไปให้สับปะรดออกน้ำหวานนิดนึงนะคะสับปะรดสุกนะคะแล้ว นะคะแต่เราให้เดือดให้น้ำข้นๆนะคะ เป็นนาทีนะคะ เริ่มนาทีแล้วนะคะคนน้ำเริ่มข้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะตักไปราดบนตัวปลาที่เรา ทอดไว้เรียบร้อยนะทุกคน ปลา เริ่มราดกันได้เลยค่ะ ราดได้ทั่วปลาเลยนะคะน้ำซอสมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อปลา รสชาติจะได้อร่อยกลมกล่อมนะคะทุกคนค่ะ นะคะเริ่มเสร็จแล้ว